สองร้อยสี่สิบเอ็ด
แต่เลขในใจเจ๊เด้
เลขในใจบ่ค่ะ นั่งมักสามบนเก้าล่าง
สามบนเก้าล่างจับคู่ให้ได้บ่
แมน จับบ่อันอัน ไปเสี่ยงไปเสี่ยงศูนย์เก้าเนาะไปเสี่ยงศูนย์เก้าคือคืองวดบางอย่างในเสี่ยงเจ็ดเก้าฝันว่าพี่หลอกหลอกแม่นบ่
ค่ะ
ก็เลยก็เลยมาเสี่ยงศูนย์เก้าอีกเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าพี่หลอกหลอกเบิดคืนจนนอนบ่ได้
จับจุดคันที่หลอกหลอกคิดว่ามันต้องมา
คิดว่ามันสิมาตัวใดกันมากกระจัดนะคะนี่แนวทางของ
เจ๊จินดา
เจ๊จินดา
มาก อืมเพราะว่าคิดว่างวดนี้เลขมันมีติดศูนย์แต่มักศูนย์เก่าเนาะก็เลยเอามาเสี่ยงเบิง
อ่า
แมนแล้วก็มักศูนย์เก่าเก้าสามเก้าสี่บัดเท่านั้นค่ะมักเลขมัก
มีสำนี่
แมนกันมากมากสามบนก็สิไม่แค่ห้าสามกับหกสามค่ะ
จ้าขอบคุณเจ๊จินดาจวดจาดนะคะ
จ้าจดเจ็ดนะคะเด้อจดเจ็ดค่ะ
จ้า
รวยๆน้ำกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
แมนมักกะจัดเลย
ครับ ครับ มักกะจัดนะครับงวดนี้เจ๊จินดาเพิ่นพันธงมาให้แล้ว ครับ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นแนวทางของเจ๊จินดาเพิ่นมั่นใจเพิ่นว่า ครับผมผู้ใดมีเลขอยู่ในใจแล้วคันถือใจกับเพิ่นก็จวดจาดฟาดรถครับเออ
ไม่โศกพอดีโศกกับโศกกันตัว
เบิ่งกันคือเลขสี่นี่เนาะเขาเบิ่งบ่เขาเบิ่งกันเบิ่งทางนี้มันสิขีดลงมาคือเลขสี่นี่ ตัวนี้
โอ้ ทะเบียน